แค่ คำว่าเพื่อน อ่ะโดนแกล้งแล้ว โอเคร้องได้ไหมครับ แค่ คำว่า เกลื่อนเพื่อนสั่งให้ฉัน อยู่หวั่นไหว ที่มันยิ่งห้ามอย่าคิดไปไกล ยิ่งห้ามหัวใจไม่ไหวแค่คำว่าเพื่อน บอกให้ฉัน ไม่ควร ตอกย้ำคำว่ารัก อย่าคิดเข้ามารบกวนจะสบตาทุกครั้ง ถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันเธออย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่าบอกไป ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบ รักเธอ สวัสดีครับ The Mall วาเคครับผมนนทนนท์จาก ไอ แอม ครับผม สวัสดีอีกครั้งหนึงนะครับ อันนั้นเดี๋ยวงามวงวานเอาขอโทษครับ เอาผิดแล้ว ร้องได้ไหมช่วยกันร้องนะ สบตาทุกครั้ง ก็ใจสั่น ก็กลัวจะเพ้อพูดคำนั้นไป ร้องได้ไหม ได้แต่สงสัย ไปอย่างนั้นถ้าเธอ คนน้อยแต่มีคุณภาพนะครับ ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเบาแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันเธออย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป ขอเสียงเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ ดังได้อีกนะฮะ มันอาจจะดึกไปหน่อยนะครับ สามารถเฮฮาได้นะครับ ร้องไปด้วยกันครับมา ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอเธอรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเบาแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันเธออย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป จะไม่พู ดอะไรสักอย่าง ถ้าต้องเสียเธอ ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบ รักเธอสวัสดีครับ สวัสดีนะครับเอ่อสามารถเกาะกลุ่มกันได้นะครับอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้นะฮะสามัคคีกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับด้านบนครับสวัสดีครับแน่มีโบกไม้โบกมือบ้างนะครับมีปฏิสัมพันธ์ได้นะครับ คิดว่าเหมือนอยู่สวนสัตว์นะครับ ครับก็สวัสดีครั้งนะครับผมนนทนนท์นะครับขอเสียงชาวเดอะมอลล์บางเอ้ย The Mall Ngamwongwan นะครับผมมีอะไรกับสาขานี้หรือเปล่า นะครับก็วันนี้เป็นเกียรติมากนะครับวันนี้มาในงาน Midnight Sale นะครับก็ช็อปกันแหลกนะครับฟินแน่นอนนะครับกับงานวันนี้นะครับก็เป็นเกียรติมากๆนะครับเพลงเมื่อกี้ที่จบไปชื่อเพลงว่า นะครับแล้วก็หลังจากนี้เราก็จะเล่นเพลงที่ทุกคนไม่รู้จักกันแล้วนะครับ ก็มีเพลงนี้นะครับโด่งดังไปมากเลยนะครับยกเว้นนักร้องมันนะครับ ดังเหรอใช่เปิดลำโพงใช่ไหมครับก็น่ารักมากนะครับวันนี้นะครับยังอุตส่าห์มานั่งกันด้วยนะครับ นี่ผู้นี่ผู้ปกครองอยู่ไหนลูก โอ้เขามีโลกส่วนตัวของเขานะครับเด็กนะครับก็น่ารักนะครับครับก็วันนี้ไม่ได้นำมาเพลงเดียวนะครับเพลงต่อไปนะครับที่นำมาฝากนะครับลองไปฟังกันดูนะครับถ้าร้องได้ช่วยกันร้องนะครับถ้าร้องไม่ได้ตบมือได้นะครับโอเคไหมฮะ โอเคครับไปฟังกันเลยครับ สบายสบาย โอ้ขอบคุณครับ ได้อีกนะ โอเค ไม่มีถ้อยคำที่มากมายมีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาเบา หัวใจของฉันว้าว หยุดเต้นเมื่อฉันมองหน้าเธอเพลงนี้จะเป็นเพ้อฝันเล็กน้อย ไร้คำอธิบายหรือเหตุผล จะมีใครเข้าใจหัวใจของฉัน โปรดมาช่วยอธิบาย ช่วยมา อธิบายได้ไหม เธอทำให้ฉันอบอุ่น หวั่นไหว นี่คือความลับที่ฉันซ่อนลึกในใจ ไม่รู้เมื่อไร จะถึงวันนั้น ที่ฉันจะกล้าบอกเธอสวัสดีครับ นี่คือความรักที่ใครใครบอกใช่ไหม ที่ทำให้ใจของฉันล่องลอยไปไกล ไกลแสนไกลจนถึงปลายฟ้า นี่คือรักแท้ใช่ไหม ร้องดีมากนะครับขอได้ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ฉันเคยคิดว่าเข้าใจตัวเองของฉันดีมากพอแต่ไม่เลย ทุกทีที่ฉัน อยู่ใกล้เธอฉันไม่เข้าใจ คล้ายทำนองของเพลงที่อ่อนหวานแต่ไม่มีเนื้อเพลงเรียบเรียงมาร้อง อยากจะร้องตามหัวใจ ว่ามันหวั่นไหวเพราะเธอเสมอ เธอทำให้ฉันอบอุ่นและหวั่นไหว นี่คือความลับที่ฉันซ่อนลึกในใจ ไม่รู้เมื่อไร จะถึงวันนั้น ที่ฉันจะกล้าบอกเธอ นี่คือความรักที่ใครใครบอกใช่ไหม ที่ทำให้ใจ ของฉันล่องลอยไปไกล ไกลแสนไกล จนถึงปลายฟ้า นี่คือรักแท้ใช่ไหม โลกร้องได้ไหมกว้างใหญ่ เฮ้ยร้องได้ด้วย จะมีสักวัน ที่เธอต้องได้รับรู้ เธอทำให้ฉันอบอุ่นและหวั่นไหว นี่คือความลับที่ฉันซ่อนลึกในใจ ไม่รู้เมื่อไร จะถึงวันนั้น ที่ฉันจะกล้าบอกเธอ นี่คือความรักที่ใครใครบอกใช่ไหม ที่ทำให้ใจ ของฉันล่องลอยไปไกล ไกลแสนไกลจนถึงปลายฟ้า นี่คือรักแท้ใช่ไหม ร้องได้ไหม เธอจะรักฉัน ด้วยไหม ว้าว นี่คือนี่คือน้องคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในกลุ่มของพี่ๆแฟนคลับที่ติดตามกันมานะครับแล้วก็ไปไหนไปด้วยตลอดนะครับ แล้วก็น้องเขาจะมี moment ของโลกส่วนตัวนะครับตลอดนะครับตลอดไม่ว่าเราไม่ไปเทเขาจะจะมีของเล่นมีของเล่นเล่นของเล่นไม่มีของเขาก็เล่นมือตัวเองนะครับเขาก็อยู่กับมือของเขา แต่วันนี้ขอที่ตบมือน้องท็อปหน่อยได้ไหมครับเขา วันนี้เขาหลุดออกมาแล้วนะครับเขามีเขามาร้องเพลงด้วยซึ่งส่วนมากคนที่ร้องเพลงนี้น่าจะเป็นโตขึ้นน่าจะหน้าตาดีแน่นอนนะครับก็ ดูได้จากเจ้าของเพลงนะ ว้าว ขนลุกเลยนะครับขนลุกเลย โอ้ไม่นึกว่าน้องจะออกโลกจากโลกส่วนตัวมาเพื่อพี่นะครับ น่ารักมากนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับวันนี้มาติดตามกันด้วยนะครับอ่าถ่ายรูปอ่ะครับ อ่านะฮะครับ เอาอยู่ฮะพอดีเป็นคนเป็นคนไม่ค่อยชอบถ่ายรูปนะฮะ ครับได้ไหมฮะโอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงเมื่อกี้นะครับชื่อเพลงว่านี่คือรักแท้ใช่ไหมนะครับแล้วก็ มีอีกเพลงนึงนะครับวันนี้นะครับก็ลองฟังกันดูนะครับเพลงนี้นะครับถ้าร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ